เป็นทีมก็ได้ ทีมเวียงกาหลงอันดับหนึ่งเข้ามาก่อนนะครับ ยังไม่เป็นใครลำดับไหนนะ ทีมต่อไปได้แก่ทีมนครเริงใจครับ จากอำเภอเทิงครับ
เชิญบนเวทีเลยนะคะ
นครเทิงเริงใจครับ เชิญบนเวทีครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะชนะเลิศ แล้วก็รองอันดับ1 2 3นะคะ ต่อไปค่ะ ขอเชิญทีม ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ
อำเภอแม่จันครับ
เชิญบนเวทีนะคะ
และทีมที่เข้ารอบต่อไป ทีมรักม่วงคำอำเภอพานครับ เชิญบนเวทีเลยครับ และทีมเข้ารอบ ต่อไปครับได้แก่ อำเภอเมืองเชียงรายครับ เชิญเลยครับบนเวที5ทีมครับ ทั้ง5ทีมมีสิทธิ์1ใน5ครับ ที่เป็นผู้ชนะเลิศ
ค่ะก็จะ นำเรียนเรื่องของรางวัลอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะมีรางวัลชมเชย1รางวัลนะคะ เงินสด 3,000 บาทค่ะ รางวัลชมเชยขออภัยค่ะ รางวัลชนะเลิศ อันดับ3นะคะ เงินสด 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับ2ค่ะ เงินสดรางวัล 6,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับ1เงินสด 8,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ เงินสด 10,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ ทั้ง 5 ทีมที่ขึ้นบนเวทีนะคะ
เจ้าที่จัดเลยนะครับ เจ้าที่จัด
มาลุ้นกันนะคะว่าทีมไหนจะชนะเลิศแล้วก็อันดับ1 2 3นะคะ
ครับเจ้าที่จัดสถานที่นี้นะครับให้5ทีมอยู่พร้อมเพรียงกันนะครับ คณะกรรมการตัดสินการประกวดรำวงย้อนยุค งานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและกาชาด จังหวัดเชียงรายประจำปี2516ครับ ประธานกรรมการตัดสินครับนางสาวติ๋มเมืองมาประธานชมรมรำวงไลท์แดนนครเชียงรายครับ นางพรพันธ์นามวงศ์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงรายครับ ณัฐพงษ์ชาวแหลงสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงรายกรรมการครับ นางสาวอัญชลีใจสะอาดผู้แทนชมรมรำวงไลท์แดนนครเชียงรายกรรมการครับ นางสาวสาวนีกันทแสนผู้แทนชมรมรำวงไลท์แดนนครเชียงรายกรรมการครับ และนางสาวไพลินอึ้งธีรสกุล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานส่งเสริมปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย กรรมการและเลขานุการ นี่คือโฉมหน้าทั้ง 5 ทีมครับคุณเก๋ครับ
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การตัดสินนี้เราก็ยังมีเกณฑ์ในการตัดสินให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพร้อมเพรียง การจัดรูปแถวของทีมนะคะท่ารำสวยงามถูกจังหวะเหมาะสมกับเพลงนะคะ บุคลิกท่าทางลีลาและสื่ออารมณ์สอดคล้องกับเพลงด้วย รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายสอดคล้องกับเพลง อันนี้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ
และโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญ นางภัทรวดีสุทธิธนกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ให้เกียรติมอบรางวัลในช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นางภัทรวดีสุทธิธนกุลด้วยครับ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ประธานในการจัดการประกวดรำวงย้อนยุคในค่ำคืนนี้ค่ะ คุณมนัสสุวรรณรินทร์นะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะทีมงานของท่านมาให้อำนวยความสะดวกทุกๆด้านค่ะ
ทั้ง5ทีมอยู่ต่อหน้าท่านในขณะนี้ครับมีสิทธิ์รับที่หนึ่งทุกคนนะครับ เราจะประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะครับ รางวัลชมเชยได้แก่ ทีมเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าครับ ขอเสียงปรบมือนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายให้เกียรติมอบรางวัลชมเชยเป็นลำดับแรกครับ
ค่ะแล้วก็ทีมรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ ดอกบานไม่รู้โรยอำเภอแม่จันค่ะ
ครับรองชนะเลิศอันดับ 3 นะครับ ได้รับเงินสด 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล ส่วนรองเชิญเมื่อกี้รับ 3,000 บาทไม่มีถ้วยรางวัลนะครับ และ รองชนะเลิศ อันดับสอง ได้แก่ รองชนะเลิศอันดับสองจะได้เงินสด 6,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ใจเต้นตุ่มตุ่มตุ่ม
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีมรักม่วงคำอำเภอพานครับ รองชนะเลิศอันดับสองนะครับขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายให้เกียรติมอบรางวัลด้วยครับ ถ้วยรางวัลพร้อมเงินสด 6,000 บาทครับ
ค่ะถูกต้องค่ะนี่คือรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ
และรางวัลต่อไปนี้เราจะประกาศผู้ชนะเลิศ ที่เหลือจะเป็นรองทันทีนะครับ นั่นก็เหลืออำเภอเมืองเชียงรายกับนครเทิงเริงใจ สองทีมนี้จะเป็นผู้ชิงชัยว่าใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณบอลจะประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะคะอีกทีมหนึ่งต้องเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ท่านมอบให้กับผู้รองชนะเลิศอันดับ3อันดับ2เรียบร้อยแล้วนะครับ และรางวัลผลการประกวดรำวงย้อนยุคงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและกาชาดจังหวัดเชียงรายประจำปี 2516 ณ วันนี้ผู้ชนะเลิศได้แก่
ทีมไหนคะทีมไหนคะ
ผู้ชนะเลิศได้แก่ อำเภอเมืองเชียงรายครับ
ค่ะและ
และรองชนะเลิศได้แก่
นครเทิงเริงใจ
นครเทิงเริงใจ
ค่ะ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกๆทีมด้วยนะคะ
ท่านภัทรวดีสุทธิธนกุลครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ ผู้ชนะเลิศได้รับเงินสดรางวัล 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ 8,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ เดี๋ยวท่านยืนถ่ายรูปพร้อมกันเลยนะครับหลังจากมอบถ้วยรางวัลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอเชิญคณะกรรมการร่วมถ่ายรูปด้วยนะคะ ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับทุกๆทีมที่เข้ารอบในค่ำคืนนี้นะคะนี่ก็คือความสมัครสมานสามัคคี ของทุกๆท่านทุกๆอำเภอทั้ง16อำเภอนะคะ
เชิญกรรมการทั้ง6ท่านครับนางสาวติ๋มเมืองมา นางสาวพรพันธ์นามวงศ์นายณัฐพงษ์ชาวแหลงนางสาวอัญชลีใจสะอาดนางสาวสาวนีกันทแสนและนางสาวไพลินอึ้งธีรสกุลครับ ให้เกียรติถ่ายภาพช่วงนี้ครับขออนุญาตเชิญ
อ๋อเดี๋ยวรองอันดั สองลำดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ทีมนครเทิงเริงใจค่ะ
ท่านประธานให้เกียรติมอบรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนครเทิงเริงใจจากอำเภอเทิงครับ เป็นอันว่าชนะเลิศได้แก่อำเภอเมืองเชียงราย ที่สองได้แก่อำเภอเทิง ที่สามได้แก่อำเภอพาน ที่สี่ได้แก่แม่จัน